กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผ่านสุวรรณ์พรชัย channel ครับผม มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตขอนเห็ดบดอีกคือเก่าครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดบด ขอนชุดเก่าชุดแรก ก็ได้ออกดอกอีกแล้วครับผม ขอนสิเก่าสิดนปานใดคันยังบ่ผุเป็นผุยผง ถ้าเฮากันมดกันปลวกได้ เขาก็สิออกดอกให้กินเรื่อยๆครับผม ก็ชุดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ ชุดดอกที่ออกรอบนี้ คือตั้งแต่ผมเก็บออกหมดชุดก่อนก็บ่ได้เอาลงแช่น้ำครับ ก็เอาไว้ในฮ้านนี่ก็ พอดีพายุเข้าก็ฝนก็ตก อาทิตย์ที่แล้วก็ตก ตกแรงอยู่ ตกมื้อสองมื้อนี่ล่ะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วก็มาฮอดมื้อนี้ก็ เป็นดอกครับ ก็หมายความว่าจากที่ผมเก็บดอกออกชุดก่อนหมด ผมก็ปล่อยไว้ประมาณ สามสี่ มื้อฝนก็ตกลงมาครับ จากที่ฝนตกลงมาก็อีกประมาณ สี่ห้า มื้อ ดอกก็โผล่ครับ ก็เป็นไปตามที่คิดครับ คือถ้าเก็บดอกออกหมดแล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้ง จักอาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าฝนบ่ตกก็เอาลงแช่น้ำ คืนหนึ่งมื้อหนึ่งเอาขึ้นมาก็ บ่เกินอาทิตย์ก็ดอกก็สิออกอีก ก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ แต่รอบนี้ผมบ่ได้เอาลงแช่ มีพายุเข้าฝนตก ขอนก็มีความชื้นอีก ดอกก็ออกมาอีกครับผม สรุปแล้วขอนสิเก่าสิดนปานใด ถ้ายังบ่ผุบ่พัง เราก็รดน้ำไปเรื่อย เขาก็สิออกดอกมาเรื่อยครับผม ชุดนี้รอบนี้ก็ดอกงามอยู่ และก็หลายอยู่ครับ กลุ่มน้อยก็มีครับ สำหรับชุดใหม่ก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วครับ กองนี้มีดอกให้เห็นประมาณสองสามขอนนะครับ เขาก็สิเริ่มแล้วครับ เริ่มออกมาสิแรกก็สิประมาณขอนหนึ่งสองขอน ก็ค่อยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เขาสิเป็นดกเป็นหลายบ่ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ที่จริงปลูกเห็ดนี่มันก็บ่มีสูตรตายตัวหรอกครับ มันอยู่ที่เรา สังเกตเบิ่งขอนเห็ดของเรา ก็ผมก็ศึกษาไปเรื่อยครับ ก็กำลังกำลังลองปลูกปีนี้ปีแรกครับ ปลูกหลาย ชุดนี้ทดลองเล่นๆตั้งแต่รอบแรก ปีกว่า ก็ตามที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องฟังหั้นละ ปลูกที่แรกผมก็เอากองไว้กับดิน มดปลวกก็มาแทะมากิน ชุดนี้ก็เลยเหลือส่ำนี้ครับ บางคนนี่มันผุมันพังแล้วก็โละถิ่ม เอาไปดังไฟเฮ็ดฟืน จริงๆแล้วเขา ถ้าเขายังมีเนื้อไม้ ยังบ่ถึงกับ ผุเป็นผุยผง จั่งใดเขาก็ออก ออกให้กินเรื่อยๆอยู่ครับ อย่าเพิ่งถิ้มเด้อครับ ก็กองไว้ ข้อสำคัญก็เราก็กันมดกันปลวก บ่ให้มาแทะมาเล็มล่ะครับ ขอนไม้ของเราก็สินานผุนานพัง ดอกเห็ดก็สิเป็นเรื่อยๆ ผมก็กำลังเฮ็ด YouTube ใหม่ก็ความเว้าความจาก็บ่เก่งปานใด ถ้าเว้าอิหยัง ผิดอกผิดใจก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อครับ ถ้าผู้ใดสนใจ เรื่องปลูกเห็ดขอนก็ได้เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน รู้ไว้ ดีกว่าบ่รู้ รู้ไว้เป็นแนวทาง บัดยามเราคิดอยากเฮ็ดอยากปลูกเราก็เออเคยเห็นอยู่ เคยเบิ่งอยู่ ก็สิได้ไปปรับปรับปรุงแก้ไข ศึกษาเรียนรู้ของเจ้าของ ผมก็บ่ได้เก่งอิหยังดอก ผมเฮ็ดก็ผมก็เบิ่งไปเรียนไปล่ะครับ
ต้อนรับนะครับ พี่น้องทางบ้านเรานะครับคณะผู้บริหารสมาชิกสภา
ก็ผู้ใดอยากเรียนรู้ไปนำกันก็กดติดตามไว้
รวมไปถึง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ
ปีนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับประเทศ
สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณส่ำนี้ล่ะครับ
ทั้งสามวัน
ก็แค่มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
จะมี ประธาน
เว้าให้ฟัง
วันกินข้าวปุ้นวันแรก
ว่าขอนของเราเขายังบ่ผุเป็นผงจั่งใดก็เห็ดก็ต้องออกอีกคือเก่าครับ
นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็น
เพราะว่ามันมีเชื้อในขอนแล้ว คันถูกน้ำถูกฝน
กำหนดไว้ก็วันวันนี้ที่ผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
ถูกจังหวะ เขาก็สิออกมาให้กินเรื่อยๆครับ
ส่วนวันกินข้าวปุ้นวันแรก
แต่ถ้าฝนบ่ตก
นายชายาพรหมมา
ถ้าฝนบ่ตก
รัฐมนตรีช่วย
เราบ่ควรรดน้ำซุมื้อเด้อครับ
ก่อน
ผมคิดว่า เราหดเทื่อหนึ่ง อาทิตย์ละเทื่อนะครับ ต้องปล่อยจังหวะให้เขาได้สะสมอาหารออกดอกครับ ถ้าท่านหดน้ำ หดน้ำซุมื้อซุมื้อ เขาสิบ่มีโอกาสได้สะสมอาหารได้ จับดอก จับเม็ด เพื่อสิเป็นดอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าถ้าเราหดน้ำซุมื้อซุมื้อ ขอนเราสิเปื่อยน้ำก่อน ขอนเปื่อยน้ำเชื้อเห็ดก็สิหมดไปแล้วก็ขอนเราก็สิผุพังไวครับ สรุปแล้วก็คือถ้าฝนบ่ตก ถ้าเห็ดเริ่มเป็นดอก ถ้าเราสิหดน้ำก็ พยายามหลีกเลี่ยงน้ำที่มีคลอรีนครับ ก็หด อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง แต่เขาได้เริ่มเป็นดอกแล้ว
ดนตรีให้ท่านได้อยู่ได้ชมกัน
ควรสิเป็นการฉีดพ่นเอาดีกว่าครับ เพราะว่าเขาเป็นดอกแล้วเขา ก็ต้องการแค่ความชื้นครับ แต่สำหรับของผมที่เฮ็ดไว้คือ ถ้าเขาเป็นดอกผมก็สิเปิดน้ำไว้ในหลุมนี่ครับ
แสดงว่ามีมหรสพ
หลุมที่เฮ็ดฮ้านตั้งกันมดกันปลวกผมก็สิขุดเป็นหลุมไว้ ก็สิเปิดน้ำให้เขามี ความชื้น
ในตอนนี้ก็
ก็สังเกตเบิ่งก็ทรงคืออยู่ครับแค่เปิดน้ำไว้ก็ ดอกก็งาม ก็อ่อนดี
อะไรต่างๆการประชุมมีการกำหนด การกำหนด ตัวละครต่างๆ
สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ค้าขายอิหยังก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
ร่วมสนับสนุน ส่งเสริม ประชาสัมพันธ์